กลับมาตอบจดหมายกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่หลาย ๆ คนก็รอคอยไม่แพ้กัน ของที่วางอยู่ตรงหน้าจะเป็นของใครได้มาแล้วนะคะ ฉบับนี้
ผู้โชคดีที่มีความพยายามในการเขียนจอมอ
ใช้การเขียนอยู่เลยนะคลาสสิกนะคะจากคุณ
การเขียนนะฮะ ไม่ใช่อีเมลนะคะ
ชื่อเก๋ค่ะ ชื่อดิวอี้
จากที่ไหนฮะ
คุณดิวอี้นะคะ จากจังหวัดแป้เจ้า
อ๋อมาเป็นสาวแป้นี่เอง
จากแป้นะเจ้ามีหลายคำถามมากเลยค่ะ บอกว่าชอบดูรายการมากเลย แต่ว่าลองไปทำเนี่ยเอ๊ะทำไมบางอย่างมันแก้ปัญหาไม่ได้สักทีอยากให้พี่ปุ๋ยแนะนำค่ะ อย่างเช่นเวลาทาครีมเนี่ย ทารองพื้นบางๆ ก็บางแล้วนะทาแป้งลงไปเอ๊ะสักพักทำไมหน้าดำ
นี่ไง
ใช่ไหมอย่างนี้ยังไง
บางคนเหงือก
เหงื่อเขา
น้ำมันในใต้ผิวมันจะมีปฏิกิริยากับเครื่องสำอางไง
พิเศษ
ทำให้มันคล้ำ
ได้เหรอ
เป็นน้ำมันที่ทำให้โดนของ
หรอมาผสมกับแป้งเนี่ยนะบางที่ผสมใช้แป้งเบอร์หนึ่งอยู่ดีๆพอมีน้ำมันอ๋อหรอเป็นไปได้แล้วแก้ยังไงดีคะตรงนี้
น่าจะดำลงดำลงใช กลายเป็นเบอร์สี่ ดำไปเลย อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องเปลี่ยน ใช้แป้งไม่ใช่
เปลี่ยนหน้า
<laughs> ต้องหมั่นซับหน้า
อ๋อถ้ารู้ตัวเองว่าอุ๊ยสีแป้งเริ่มเปลี่ยนละ ซับก่อนซับ
ซับมันแล้วเอาแป้งเติม
เติมเข้าไปอย่างนี้นะคะอาจจะช่วยได้ต่อไปเวลาที่หนูทาลิปสติกค่ะทาไปนะคะก็เจอจลัดอยู่ดีๆเอ๊ะทำไมอยู่ไปอยู่มานานๆเข้าเติมอีกแล้วมันเหมือนมันกินเข้าไปหรือหายไปไหน
ใช่ ต้องถามกลับไปเหมือนกันว่า
ค่ะ
น้องใจยี่ห้ออะไรอยู่
อ๋อว่ามันถึงไม่ติดใช่ไหม
ไม่มีผลนะบางที
หรอ
ส่วนผสมในลิปสติกไอ้ในพวกอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีผล
ก็คือทาแล้วเลือนบ้างหรือทาแล้วทำ
ไม่ติดทน หรือสีเปลี่ยน
สีเปลี่ยนสีเปลี่ยนนะ
สีเปลี่ยนนี่คือจะบอกว่าอาจจะเป็นที่
มหัศจรรย์หรือเปล่า
พื้นฐานปากด้วย
อ๋อ บางคนอาจจะปากค้ำเนอะพอทาไปเปลี่ยนแต่แรกเลยแล้วอยู่ไปนานๆเปลี่ยนอีก
ใช่ ก็มี
โอ้โห
ส่วนผสมของลิปสติกที่ทำให้สีเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็มี
ค่ะแล้วอย่างนี้สมมุตินะคะได้คุณลิปสติกที่มีคุณภาพแล้วแต่ว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นได้ไหมคะสมมติว่าทาปุ๊บอุ้ยพอถึงเที่ยงวันต้องเติมอีกแล้วแต่จริงๆก็ต้องมีเติมกันบ้างเนอะ
จริงๆก็ต้องเติมนะเวลาทานข้าว
ค่ะ
กลางวันควรจะเติมครั้งนึงบางคนเนี่ยยิงยาวตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่มีเติมไม่มีดูกระจกไม่ได้ดูสำรวจ
ไม่มีเนอะ เหลือแต่ขอบ
เออ
นะเหมือนกับเอ๊ะเขียนเน้นขอบเขียนปากเน้นขอบนะก็คือเติมได้ไม่ผิดหรอกเติมกันบ้าง
เติมได้แล้วก็พยายามพกแป้งพกกระดาษซับมัน
ค่ะอันนี้สำคัญนะ
ลิปสติก
บางคนเนี่ยติดภาพนึกว่าเห็นดาราเขาสวยตลอดไม่ใช่เขาก็เติมเหมือนกันเติ
เขาเติมโอ้ยช่างเขากระหน่ำทุกตลอดเวลา
ม <laughs> เรียกว่าบุญเติมนั่นเอง
อย่าได้เบรกทีเดียว
ใช่แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะว่าหนูเนี่ยเป็นคนผิวสองสีไม่ขาวไม่ดำค่ะแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าเนี่ย MTI จะมีสอนแต่งหน้าอีกแล้วดีใจมากเลยอ่ะ
ช่วยมาเถอะ
อยากจะมา
มาที่
แต่บอกว่าเนี่ย ที่แพร่เนี่ยไม่มีการสอนบ้างเหรอคะมีไหม
มีแต่ว่าเดี๋ยวติดตามแล้วก็โทรไปที่ศูนย์จำหน่ายที่แพร่ก็ได้
นะคะติดตามกันดูละกันแล้วสุดท้ายนี้หนูขอรบกวนนะคะช่วยบอกวิธีทำให้แป้งไม่ใช่ช่วยบอกวิธีทำให้แป้งอ๋อเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็อยากจะขอ อะไรที่เหมาะกับผิวของหนูที่ไม่ขาวและไม่ดำค่ะ
นี่เลยเทรนด์ใหม่ล่าสุด
ให้หมดนี่เลยเหรอคะพี่ปุ๋ย
หมดนี้เลยตาแก้มปาก
โอ้เลิศสีนี้น่าจะใช้ได้ดีกับผิว
กับผิวที่บอกมาเพราะว่าเขาบอกว่าไม่คล้ำไม่ขาว
ไม่คล้ำแล้วก็ไม่ขาวจนเกินไป
เป็นคนกลางๆรอแต่ว่าจริงๆคืออยากให้เรียนเหมือนกันเพราะว่า
แต่งแล้วรอดแน่นอนสีนี้นะคะ ใช่ค่ะ
ถ้าเรียนแล้วอาจจะได้รู้วิธี
เนอะที่คุณเห็นหลายๆช่องหลายๆสีนี้คุณจะได้ใช้ทั้งหมดและใช้ถูกวิธีด้วย
เดี๋ยวใช้ไปแล้วงงอุ้ยทำไมอาจารย์คะมีตั้ง4 5 5หลุม5ช่องเป็นริ้วเป็นหลุมกินน้ำฉันจะทำยังไง
<laughs> นะคะก็ถ้าเกิดว่าดูของเราไปแล้วฝึกฝนก็อาจจะทำได้บางท่านอาจจะมีพรสวรรค์
หรือถ้าอยากทบทวนจริงๆก็คือซื้อ
หรือ
DVD ไป
ใช่อันนั้นได้แน่นอน
ซื้อ DVD ไปดู
นะคะเกิดแบบว่าอยากจะซ้ำตรงนี้อ่ะกอ <laughs> อุ้ยเรียกว่ากอเฉยไปไหม <laughs> โอ้วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวคุณดิวอี้รอรับของทางบ้านได้เลยนะคะเน้นนิดนึงคุณผู้ชมที่อยากจะติชมรายการนะคะนี่ค่ะที่อยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมระบุมาด้วยว่าคุณอยากจะได้อะไรจากรายการของเรา
เปิดแล้วก็ ใช่อยากจะซ้ำกรอกดกดกดได้ตลอด กรอกรอ แล้วก็ใน
นะ
Facebook เดือนนี้ก็มีเกมอีกแล้ว
กิจกรรมน่ารักน่ารักอีกแล้ว
ใช่ เข้าไปดูได
สนุกมาก้นะคือแบบหลากหลายมากอ่ะเห็นทั้งภาพที่ผ่านมาของพวกเราด้วยนะเป็นภาพนิ่งการแต่งหน้าต่างๆนะที่อื่นอีกนะที่ MTI ไปสร้างผลงานมา
ใช่
หลากหลายจริงๆแล้วก็เกม
แล้วก็ข่าวดีสำหรับคนที่อยากเรียนแต่งหน้าจริงๆอย่างเมื่อกี้ที่บอก
ค่ะ
เรียนเชิญมาเลยค่ะงานสหกรุ๊ป
สหกรุ๊ปแฟร์นะคะนอกจากได้ของถูกนะคะของดีแล้วบูธ MTI นี่ใหญ่เริ่มเทิมไปแต่งหน้ากันเลยเป็นครั้งแรกด้วยนะ
เป็นเวิร์กช็อปที่ใหญ่มากแล้วก็พบกับคุณจอยลีลานี
ใช่ แล้วคุณไปเรียน คือมาแต่ตัวเปล่าแล้วคุณไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเราเตรียมให้หมด
แต่เรียนเสร็จดิฉันก็ว่าคงพุ่งไปซื้อของกันกระจาย
ใช่เพราะในงานนี้ราคาพิเศษมากๆกระหน่ำจริงๆนะคะแล้วก็พบกับคุณจอยในงานด้วยล่ะค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะก็ติดตามกันได้ใหม่ครั้งหน้าเพราะเรายังติดค้างกันไว้ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะมาลงสีสันบนใบหน้านะคะให้กับธิดาแรงงานบ้างละคราวนี้ใครที่แต่งแล้วค้างไว้แค่แป้งฝุ่นนะคะจบรายการไปแล้วคุณเติมสีออกจากบ้านได้เลย
ถูกจริงๆ
เพราะรองพื้นคุณเนียนแล้วนะคะแต่ว่าใครที่อยากจะรู้ว่าสีนี้ใช้อย่างไรนะคะติดตามกันได้อาทิตย์หน้าวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับรายการ Beauty Today ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ Today ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ไหวไหม
<laughs> วันหนึ่งได้มง
มาหนึ่งเอง